พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือ1ซามูเอลบทที่4วงเล็บ3รู้ถึงเคราะห์ร้ายของหีบพันธสัญญาของพระเจ้าซึ่งอยู่ภายใต้ความเชื่อที่งมงายของฐานะปุโรหิตฝ่ายอาโรนที่ตกต่ำและเสื่อมถอย บทที่4ข้อ1ถึงบทที่7ข้อ2และถ้อยคำของซามูเอลได้มายังชนชาติอิสราเอลทั้งหมดและชนชาติอิสราเอลยกกองทัพออกไปทำสงครามกับชนชาติฟาลิสตินตั้งค่ายอยู่ข้างเอเบนเอเซ ชนชาติฟาลิสตินตั้งค่ายอยู่ในอาเฟก ชนชาติฟาลิสตินจัดพลเป็นแนวเข้าต่อสู้อิสราเอล และเมื่อสงครามขยายวงออกไปชนชาติอิสราเอลก็พ่ายแพ้ต่อหน้าชนชาติฟาลิสตินพวกเขาฆ่าคนเสียประมาณ 4,000 คนที่ทุ่งนาในสนามรบ และเมื่อพลไพร่กลับมาสู่ค่ายพวกผู้อาวุโสของอิสราเอลกล่าวว่าทำไมพระยะโฮวาจึงทรงให้เราพ่ายแพ้ต่อหน้าชนชาติฟาลิสตินในวันนี้ ให้เราไปเชิญหีบพันธสัญญาของพระยะโฮวาจากเมืองซีโลมายังที่ของเราเถิด เพื่อว่าหีบพันธสัญญานั้นจะเข้ามาท่ามกลางเราและทรงช่วยพวกเราให้พ้นจากมือศัตรูของเรา ดังนั้นพลไพร่จึงใช้คนไปที่เมืองซีโลและพวกเขาเชิญหีบพันธสัญญาแห่งพระยะโฮวาจอมพลโยธาผู้ประทับเหนือคารูบีมมาจากที่นั่น บุตรทั้งสองของเอลีคือโฮฟนีและฟีนาฮาตก็อยู่กับหีบพันธสัญญาของพระเจ้าที่นั่น เมื่อหีบพันธสัญญาของพระยะโฮวาเข้ามาที่ค่ายแล้วชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นก็โห่ร้องเสียงดังจนแผ่นดินก้องไปด้วยเสียงนั้น และเมื่อชนชาติฟาลิสตินได้ยินเสียงโห่ร้องก็กล่าวว่าเสียงโห่ร้องอึกทึกครึกโครมในค่ายของพวกเฮบรายนั้นหมายความว่าอะไรกัน ต่อมาพวกเขาก็ทราบว่าหีบพันธสัญญาของพระยะโฮวาเข้ามาในค่ายแล้ว ชนชาติฟาลิสตินก็กลัวเพราะพวกเขากล่าวว่าพระเจ้าได้เสด็จเข้ามาในค่ายแล้ว และพวกเขากล่าวว่าวิบัติแก่พวกเราเพราะแต่ก่อนไม่เคยเกิดเรื่องอย่างนี้เลย วิบัติแก่พวกเราใครจะช่วยพวกเราให้พ้นจากพระหัตถ์ของพระผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เหล่านี้ได้ พระเหล่านี้เป็นผู้ที่ฆ่าฟันชนชาติอียิปต์ด้วยโรคระบาดทุกชนิดในป่ากันดาร โอชนชาติฟาลิสตินเอ๋ยจงกล้าหาญเถิดจงเป็นผู้ใหญ่เพื่อพวกเจ้าจะไม่เป็นทาสรับใช้ของพวกเฮบรายดังที่พวกเขาเคยเป็นทาสรับใช้พวกเจ้า จงเป็นผู้ใหญ่และเข้ารบ เพราะฉะนั้นชนชาติฟาลิสตินจึงสู้รบและชนชาติอิสราเอลก็พ่ายแพ้ต่างก็หนีไปยังกระโจมของตน ดังนั้นจึงมีการฆ่าฟันกันอย่างมากเพราะทหารราบของอิสราเอลล้มตายเสีย 30,000 คน และหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกยึดไป และบุตรทั้งสองของเอลีคือโฮฟนีและฟีนาฮาตก็ตายด้วย ชายคนเบนยามินคนหนึ่งวิ่งไปจากแนวรบมาถึงซีโลในวันเดียวกันเสื้อผ้าขาดและดินก็ตกบนศีรษะของเขา เมื่อเขามาถึงนั้นเอลีนั่งอยู่บนที่นั่งข้างถนนคอยเฝ้าอยู่เพราะใจของท่านหวาดหวั่นด้วยเรื่องหีบพันธสัญญาของพระเจ้า เมื่อชายคนนั้นเข้ามาในเมืองและบอกข่าวชาวเมืองทั้งสิ้นก็ร้องขึ้น เมื่อเอลีได้ยินเสียงร้องเช่นนั้นก็กล่าวว่า เสียงอึกทึกครึกโครมนี้เป็นเสียงอะไรกันแล้วชายคนนั้นก็รีบเข้ามาบอกเอลี คราวนั้นเอลีมีอายุ98ปีตาของท่านมืดมัวมองอะไรไม่เห็นชายคนนั้นบอกเอลีว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่มาจากแนวรบข้าพเจ้าเองหนีมาจากแนวรบวันนี้ เอลีก็ถามว่าลูกเอ๋ยเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ส่งข่าวนั้นก็ตอบว่าชนชาติอิสราเอลหนีไปต่อหน้าชนชาติฟิลิสตินแล้ว มีการฆ่าฟันกันมากท่ามกลางพลพ่าย ยิ่งกว่านั้นบุตรทั้งสองของท่านคือโฮฟนีและฟีนาฮาสก็ตายและหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกยึดไปแล้ว เมื่อเขากล่าวถึงหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเอลีก็หงายหลังตกจากที่นั่งที่อยู่ข้างประตู ท่านก็คอหักตายเพราะท่านชรามากและตัวก็หนักท่านเป็นผู้วินิจฉัยชนชาติอิสราเอลอยู่40ปี ฝ่ายบุตรสะใภ้ของท่านคือภรรยาของฟีนาฮาสมีครรภ์ใกล้คลอดบุตรและเมื่อนางได้ยินข่าวว่าหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกยึดไปและพ่อสามีและสามีของนางก็ตายไปนางก็โน้มตัวลงและคลอดบุตรเพราะความเจ็บปวดเกิดขึ้นแก่นาง เมื่อนางกำลังจะตายนั้นพวกผู้หญิงที่ยืนเฝ้านางอยู่ได้บอกนางว่าอย่ากลัวเลยเพราะเจ้าคลอดบุตรชายคนหนึ่งแต่นางไม่ตอบไม่สนใจ นางตั้งชื่อเด็กนั้นว่าอีคาโบดหมายความว่าสง่าราศีพรากไปจากอิสราเอลแล้ว เพราะหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกยึดไปและเพราะเรื่องพ่อสามีและสามีของนาง และนางกล่าวว่าสง่าราศีพรากไปจากอิสราเอลแล้วเพราะหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกยึดไปแล้ว